สวัสดีครับท่านผู้ชม SPECPHONE TV นำโปรโมชั่นดีๆของ Lenovo กับ AIS Online Store มาให้ชมกันนะครับ เริ่มกันจาก Lenovo ครับ โดยตั้งแต่วันนี้ถึง 15 กันยายนนะครับ นิสิตนักศึกษาที่ซื้อ Lenovo Tab A8 ครับ สามารถรับส่วนลด 3% จากราคาปกติ 7,990 บาท โดยยังมีอีกต่อหนึ่งด้วยนะครับ คือรับสิทธิ์ผ่อน 0% นาน 12-16 เดือน โดยคิดแล้วก็เพียงแค่เริ่มต้น 485 บาทเท่านั้น โดยร้านค้าและบัตรเครดิตที่ร่วมรายการก็มีมากมายนะครับ ติดตามได้จากลิงก์ที่ทีมงาน SPECPHONE TV จะแปะให้ด้านล่างนะฮะนอกจากนี้ยังมีโปรโมชั่นสุดพิเศษสำหรับผู้ที่ซื้อแท็บเล็ตของ Lenovo คือมีสิทธิ์เรียนชกมวยที่ค่ายมวยบัญชาเมฆของบัวขาวแบบฟรีๆ พร้อมของรางวัลอื่นๆอีกกว่า 150 รางวัล ส่วน AIS Online Store ครับ จัดโปร Samsung Discount ลดราคาสูงสุด 3,900 บาท โดยไม่ติดสัญญา โดยรุ่นที่ลดลงนะครับ 5 ตัวที่น่าสนใจก็มี Samsung Galaxy Grand 2 ครับ ลดไป 400 บาท เหลือเพียง 9,500 บาท Samsung Galaxy Note 3 Neo Duos นะครับ 14,900 บาท ลดลงมาถึง 2,900 บาท Samsung Galaxy S5 ครับ ลดสูงสุดนะครับ 3,900 บาท เหลือเพียง 19,900 บาท Samsung Galaxy Note 3 ครับ ลดไป 2,500 บาท เหลือ 19,000 บาท ปิดท้ายกันที่ Samsung Galaxy Note 8 ครับ ลดไป 1,400 บาท เหลือ 11,500 บาท เรียกได้ว่า AIS Online Store จัดเต็มไปเลยฮะ แล้วอย่าลืมกด Subscribe Channel ของเราใน YouTube เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานด้วยนะครับ พิมพ์ SPECPHONE TV แล้วก็ Subscribe กันได้เลยครับ สวัสดีครับ